วันนี้ขอเข้าครัวโชว์ฝีมือหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีนัดเพื่อนๆมาปาร์ตี้ปีใหม่ที่บ้านค่ะ สมาชิกมาแล้ว
ใส่หมวกกันก่อน ครบคนเปล่า
ครบครบครบ
ผีเต้นใหญ่เลย เต้นสนุกใหญ่เลย
ผู้ใหญ่ยังกินกันอร่อยๆอยู่เลยนะคะ ส่วนเด็กๆนั้นเนี่ยไม่อยากรอช้าแล้วค่ะ อยากจับรางวัลกันแล้ว และนี่คือรางวัลที่เขาจับฉลากกันได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะแกะกันว่าใครได้อะไรเอ่ย เด็กๆเขาก็ชอบตรงนี้นะคะ แกะของขวัญแล้วอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยจับได้อะไรเอ่ย เราก็ลุ้นไปกับเด็กๆด้วยเนาะว่าเขาได้อะไรกันนะ โอ้ยูสุคนแรกเลยค่ะ น้องยูสุได้เป็นอะไรเอ่ย ช็อกโกแลต ส่วนพี่โชกุนก็ช็อกโกแลต พี่อลันล่ะ โอ้โห ส่วนน้องอลินนั้นได้หูฟัง เอ๊ะของพี่อลันจะเป็นอะไรนะ โอ้โห เครื่องดนตรี ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปเล่นเกมกันต่อ
หนึ่งสองสาม ได้ไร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 โอ้20โอ้คว้าไปเลยค่ะอายุสุยืดอีกอายุสุเป่าแล้วลูกเป่าเลย
ต่อเลย
ได้ไร ได้ไรคะ10 บาท พี่โชกุนเริ่มเลย
บ้านเราต้องแบงค์สีฟ้าเท่านั้น
ได้อะไรเอ่ย <laughs> ไปเข้าแถวใหม่ลูกเดี๋ยวพี่รักเอาให้ได้นะเอาให้ได้ <laughs> ใกล้ไหนเอ่ย ใกล้อะไรอะ <laughs> ก้ำกึ่งไม่ใช่กวาดสามรวด <laughs> กวาดสาม ได้หนึ่งได้หนึ่งอ่ะพี่รักโอ๊ยไม่ใช่ พี่ไม่ได้พูดไอ้น้ำไม่ได้พูดว่าได้1 บาท แต่พี่รักคว้า1 บาทเอาเลยค่ะไอ้ตกอ่ะไปเข้าแถวใหม่ลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นใหม่
ดูแม่
เดี๋ยวแม่แม่งเป่า50 บาท อ๋ออ่ะเริ่ม อะไร ไปเข้าแถวใหม่ หนึ่งสองสาม
เยอะ
อุ้ยเท่าไหร่เอ่ย5 บาท
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาไปค่ะ มีเป่าเลี้ยวด้วยเวยมีเป่าเลี้ยว อุ้ย หมุนไปหน่อยหมุนไปหน่อยเท่าไหร่เอ่ย5 บาทพี่ทักได้เท่าไหร่เอ่ย20
ครั้งที่20
20เซฮาย50แน่นอนรอบนี้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เกือบเกือบ1 2 3เลยเลยว่างเปล่าได้เท่าไหร่เอ้ยเป่าแรงไป20ไหม20ไหม
20แหละ
20ไป พี่โชกุนเร็วเหลืออยู่เท่าไหร่เอ้ย
พี่โชกุนหลายลมหายใจนะ
<laughs>
ไอ้ลมหายใจแรกยังไม่ขยับ ลมหายใจสอง
โอ้ยเกือบแล้ว เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลยเลยเลยไปอ้า โอ้สั้นไปลูกสั้นไปยัง เลี้ยวไปหน่อย พี่ทักไกลเท่าไหร่เท่าไหร่ได้หรือเปล่าได้บาท เท่าไหร่ได้หรือเปล่า
ฟาดไปจุกๆแล้ว70
ไม่ได้แล้วไปรวยแล้ว
เด็กๆเล่นเกมกันสนุกสนานเลยนะคะ ได้กันไปคนละ5 บาท 10 บาท มาเราไปเล่นไฟเย็นกันต่อเลย ส่วนผู้ใหญ่นั้นรำลึกความหลังให้ภาพเล่าเรื่องเก่าในอดีตกันนะคะ ก่อนกลับเด็กๆก็โชว์คอนเสิร์ตค่ะ ปีนี้สนุกสนานมากเลยนะคะ เอาไว้ปีหน้าเดี๋ยวเรานัดกันใหม่เนาะ มาปาร์ตี้กันใหม่นะเด็กๆ Happy New Year ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีและตลอดไป อย่าลืมติดตามคลิปเราด้วยนะ อลินอลันค่ะ